องค์พระราชบุตรภาราดรและองค์หญิงนันทยา เสียงปรบมือให้กับพระเอกเสียงอ้อนน้องกรรัชชานนท์ และนางเอกเจนจิราน้ำเพชรครับ และในวันพรุ่งนี้เราขอฝากเอาไว้ด้วยครับงานมหกรรมลิเกของอาจารย์เด่นชัยอเนกลาภน้องกรรัชชานนท์และนางเอกเจนจิราร่วมทำการแสดง พร้อมกับหัวหน้าของเราครับนพรัตน์ไม้หอมครับ ดาวตลกคู่ใจครับสต๊อปรัก แมวทองมิสกี้น้องแป้มปริญญา และ แป้งชวนชมครับ
จะลากชื่อยาวทำไม เสียว
งามเหลือเกินช่างเพลิดเพลินสะดุดตา เหมือนเทพธิดา นางฟ้า จำแลง เชื่อได้ พี่ไม่เปลี่ยนแปลงหรือมาคิดแกล้งให้น้องต้องคอยห่วงหา คำคำวอนจากพี่ก่อนรัชชานนท์ เราสองคนร้องรำเคียงคู่กันมา ไม่ เพียงเป็นน้องเจนจิรา ขอให้สัญญาไม่มา ห่างไกล สัญญาอยู่แล้ว
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ฮะ
บอกร้องไวๆหน่อยเขาต้มกุ้งจะหมดแล้วอ่ะเฮ้ย
ไม่ทำพี่ไม่ทำให้ต้องช้ำสวงจะเฝ้าตามห่วงดังดวงใจ จะเป็นคู่ชีวิตจะไม่คิดนอกใจ
ได้ฟังว่า เจอแล้วไม่น่าวางใจกลัวพี่จะหนี
ทำไมอ่ะ
ไป แล้วมีใจ นวลแน่
ไม่มีแน่นอน
กัน
แล้วมาจังหวะเราออกพอดีแล้วก็ต้องกุ้ง
ส่งเด็กไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรสั่งให้พี่หญิงเก็บไว้ให้แล้ว น่ารักมาก
เช็คเช็ค ไม่ไม่เข้าข้างเราเลยอ่ะ
ก็เราเป็นไฟแรง
เฮ้ยพี่ไม่เคยมาโกหกใคร จะนานแค่ไหน ใจทุ่มเท นางเอกคนนี้มองแล้วมีเสน่ห์
กอดรักชานนท์อย่าเป็นคนเจ้าเล่ห์เพราะว่าพระเอก
ใจเย็นๆ
ลิเกมีเหลี่ยมเล่ห์ลวดลาย
ใครเขาบอกมา
โอ้โห โดนไปแล้วขออีกครั้งได้ไหม
ไม่ลืมพี่ไม่ลืมชื่อเจนจิรา ไม่สร้างปัญหา ให้วุ่นวายก่อนรักชานนท์ไล่เร่กลอุบาย
เรื่องหน้าเวทีเจนและพี่แดงนา
ทำไมเหรอ
อย่าใกล้มาก
เจียงคู่เคียงกายกับพี่โกนไหม ทุกงาน
อย่า เอ้ยเอ้ย
น่ารักเชียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เล่นเกินไปเปล่า โดนกัดหูเหรอ
ใจเย็นๆอยู่
อยาก
อ้าวมายืน
หูหายไป
มายืนกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้มันก็เล่นเกินไปทำไมอ่ะ
ทำไม
กูก็หึงของกูป่ะ
เฮ้ยจ๊อบ
มึงจะหึงเขาเรื่องอะไร เดี๋ยวมึงเอากระบวยออกมาทำไม ฮะ เอากระบวยมาทำไม
เอาไว้ข้างในพวกเฮียก็แดกกันหมดเลย
อ๋อกลัวไม่ได้กินก็ต้ม
ตากกันไม่พักเลย
เออเออมึงฉลาดว่ะแฟน
ต้องเอาออกมา
เอาออกมา
แต่ช้าช้าเดี๋ยวไม่ได้กิน